แม่จ๋า
อืม อืม อืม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 เอา เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไร
แม่จ๋าหนูทำสำเร็จแล้วจ้ะหนูทำได้แล้วอะ หอมอีก
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรไหนพูดก่อนอะไรอะไร
หอมอีก แม่ หนูออดิชั่นสำเร็จแล้วอะหนูจะได้เป็นนักร้องแล้วนะ <laughs> ขอรางวัลหน่อย
โอ้ย นี่เดี๋ยวละเมอหรือเปล่าเราอะ
ไม่ได้ละเมอจ้ะแม่วันนี้หนูเพิ่งไปออดิชั่นกับคุณไมเคิลเจ้าของค่ายเพลงระดับเอเชียเลยนะแล้วหนูก็ทำสำเร็จด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเอา อันนี้ จริงใช่ไหมลูก
จริงสิจ๊ะ
คุณตาคะ อ๋อ ขอโทษนะคะ คือหนูไม่ทราบว่าคุณตากำลังคุยกับคุณริสาอยู่ งั้นเดี๋ยวหนูค่อยมาใหม่นะคะ
ไม่เป็นไร มีอะไรก็พูดมาเถอะ ริสาก็เหมือนกับคนในครอบครัวฉันน่ะ
ค่ะ
นั่ง
ขอบคุณค่ะ คือหนูมีเรื่องจะบอกคุณตานะคะ
จะลาออกใช่ไหมล่ะ ฉันรู้แล้ว เรื่องที่เธอจะไปเป็นนักร้องอ่ะ ริสาคุยฉันฟังหมดแล้ว ว่าเธอเก่งอย่างโน้นเก่งอย่างนี้ ความจริงเนี่ยนะ เธอก็ทำงานของฉันเรียบร้อยแล้ว ก็ ถือว่า หมดหน้าที่แล้ว
คือหนูจะมาลาคุณตานะคะ
อันนี้
อะไรเหรอคะ
10 ล้านไง ตามที่เราตกลงกันไว้
หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ฮะ
หนูไม่เอาอะค่ะ คือ คุณตาดูแลเรื่องค่ารักษาของแม่ให้หมดแล้วค่ะ หนูคงรับไว้อีกไม่ได้
ไอ้นี่มัน10 ล้านนะ อย่าทำเล่นตัวไปหน่อยเลยนะอะ
คุณตาก็ เรนนี่เขากำลังจะ go inter แล้วนะคะ
อ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เอง แต่ยังไงฉันก็ต้องรักษาคำพูดของฉันอยู่ดี เอาไป
คุณตาคะ คือ เรนี่จ๋า รับไว้เถอะจ้ะ อย่าให้คุณตาต้องเสียคำพูดเลยนะ
คุณริสาคะ คือฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆอะค่ะ
ริสารู้ แต่ว่าตอนเนี้ยเรนี่อย่าเพิ่งขัดคุณตาเลยนะ
แล้วเราจะทำยังไงกับเช็คนี่ดีล่ะคะ
เอาอย่างนี้ ถ้าเรนี่ไม่สบายใจอ่ะ เดี๋ยวริสาเก็บไว้ให้ก่อนก็แล้วกัน แล้วถ้ามีโอกาสอ่ะ เดี๋ยวริสาคืนคุณตาให้เองเอาไหม
ดีค่ะ งั้นรบกวนคุณริสาด้วยนะคะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
จะลาออกจริงเหรอเรนนี่
โชคดีนะเธอ ต้องขอบคุณคุณลิสาเขานะ ที่สนับสนุนเธออย่างเต็มที่
เรนนี่ ขอบใจมากนะ สำหรับเรื่องที่ผ่านมา
ค่ะ คุณชาตรีก็อย่าไปไหนเลยนะคะ คุณเหมาะกับที่นี่ที่สุดแล้วล่ะค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า แต่ไม่แน่นะครับ เราอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ค่ะ
จะไปแล้วเหรอ
ค่ะ ขอบคุณพี่จงรักมากเลยนะคะ ที่สอนเรนนี่หลายๆอย่าง
นี่ ไม่ว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหน จะไปทำอะไร ก็ขอให้พยายามให้เต็มที่ อย่าท้อนะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราเจอกันข้างนอกนะเรนนี่
ได้ค่ะ
เด็กในสังกัดผัว
ทำไม อยากได้ผัวบ้างไหมล่ะ
จะให้เป็นหลวงหรือเป็นน้อยล่ะ จะได้ทำตัวถูก
เป็นหลวงเลยก็ได้นะ เอาไหมล่ะ
คุณอาทิตย์น่าจะเป็นหลวงนะคะ เพราะว่าคุณอาทิตย์อะรู้จักกับคุณชาก่อนคุณไมเคิล
บ้าไม่เอา
ลองดูไหมคะ
เอาไหมล่ะ
ไม่โอเค ไม่โอเค งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะไป
ค่ะ
รักมาก็รักไป ไม่โกงเราบอกให้ แค่บอกว่ารักคงไม่ตายอย่าคิดมากมายแค่รักคำเดียวพูดได้ปะ แค่บอกว่ารักคงไม่ตายอย่าคิดมากมายแค่รักคำเดียวพูดได้ปะรักมาก็รักไป ไม่โกงเราบอกให้ แค่บอกว่ารักคงไม่ตายอย่าคิดมากมายแค่รักคำเดียวพูดได้ปะ
ชอบไหมจ๊ะแม่ ห้องใหม่ของเรา
อืม ก็ดีแต่ มันไม่ชินเหมือนแฟลตเนาะ ที่นั่นมีเพื่อนด้วย แล้วก็มีอะไรให้ทำด้วยอ่ะ
เราไปดูห้องกันก่อนดีกว่าเนาะข้างในไป โถแม่ ถ้าแม่คิดถึงพวกเขาเนี่ย เราก็ไปเยี่ยมเขาได้นี่จ๊ะ หรือไม่เนี่ยแม่ก็ให้พวกเขามาเที่ยวที่นี่ดีไหม
นี่ เงินทองก็ต้องเก็บไว้บ้างนะลูกนะ รถก็ซื้อแล้วอะ
รู้แล้วจ้ะแม่ นี่คุณไมเคิลเขาก็จัดการให้หรอกนะ แล้ววันนี้หนูก็เพิ่งได้ค่าเซ็นสัญญามาด้วย
ไม่ลืมอะไรใช่ไหม
ไม่ลืมหรอกจ้ะแม่ ส่วนที่ต่างจังหวัด ถ้าทุกอย่างลงตัวแล้วอ่ะ หนูจะไปเอาคืนให้แม่นะ
ใจลูก
หนูรู้ ว่าที่ตรงนั้นน่ะ มันมีความหมายกับแม่มาก
ก็มากสิ ทั้งเรื่องดีเรื่องเศร้ามันก็เกิดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ คุณชื่อคุณขวัญจิตหรือเปล่าครับ?